เรามาดูกันไม่รู้อะไรมันยึกยึกไม่รู้ หนึ่งศพครับงานนี้พี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง สวยๆ สวัสดีครับวันนี้ทุกคนอยู่กับ Zunknoi Channel
คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่หยาบคาย ไม่เหมาะสมกับเยาวชน ผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม การดื่มสุราทำให้สูญเสียการทรงตัว และหัวใจ
สวัสดีครับ มาอีกแล้ว Zunknoi Channel พี่น้อง เดี๋ยวเราจะแยกกันนะวันนี้ หนึ่งคนไปยิงปลา <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งนายพรานจะพาผมไปปักเบ็ด มาดูกันว่าใครจะหมานก่อนนะครับวันนี้ ครับพี่น้องเราเดินมาถึงหมายกันแล้ว เชิญ นายพรานเราหน้าคุ้นๆไหมฮะ หัวหน้าเผ่าอาบูดาบีครับผม
เจอกันอีกแล้วนะ
ดูว่านี่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า เราจะใช้เหยื่อหอยเชอรี่ที่เราเก็บมาเมื่อคืน วันนี้มีความมั่นใจระดับไหนครับท่านหัวหน้า
ประมาณ 80%
80% ได้แน่ๆ
ได้ไปกินข้าวที่บ้านแน่ๆ ไม่หมูก็ไก่แหละที่บ้าน
จ้ะ นี่นะครับไม้เรา หัวหน้าเผ่าก็จะ เป็นเบ็ดที่เป็นเบ็ดสายนะครับผูกไว้กับพวกกิ่งไม้กิ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่จะ
โอ้เดี๋ยวมีพนม
นี่ครับวิธีแกะหอยเชอรี่ก็ จกพวดจกพวดหัวหน้าเผ่าเราจกหอยเก่งอยู่แล้วครับ หอยเชอรี่เหรอ หอยแนวอื่น
หมอขนาดนะเรียนไปดู
หมายแรกนี่เหมาะมากครับยังไงก็โดนครับหมายนี้
อย่าฟ้าเว้า
เพื่อนแล้ว นี่นะครับวิธีการ คือเบ็ด
โอ้เบียดจะโดนแล้วเว้ย
เชือกแบบนี้
เป็นเก่าเว้ยล่ะ
เบ็ดก็โดนเติมนะครับจนเข้าขี้สนิมเข้าขี้เมี่ยงมาแล้วครับ แล้วเผาบรรจงวางลงไปอย่าง เนียบเนียน หวังว่าตอนเรากลับมามันจะดิ้นตามๆอยู่นะครับ นี่ผูกไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเบ็ดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะมากินได้เลย ไม่ใช่หรอกครับกลัวตัวเองลืม <laughs> ตัวนี้เวลาประมาณเที่ยง 15นะครับ จริงๆเบ็ดพวกนี้มันใส่ไม่เช้าเลยก็เย็นเลยนะครับวันนี้เรามา แหวกแนวกันสักหน่อย ก็ตามหัวหน้าเผ่าไปครับเรื่อยๆไม้นี้หัวหน้าเผ่าบอกว่า confirm เสียงปลาดิ้นกันครับ คลิปนี้ถ่ายตอนใกล้จะปีใหม่นะครับถ้าได้ดูกันคงหลังปีใหม่นะพี่น้อง เทศกาลที่ผมก็จะได้กลับบ้านมาทีนะครับ ปีหน้าน่าจะได้มีสิทธิ์กลับบ้านน้อยแล้วเพราะว่ามีโปรเจกต์งาน ที่ต้องรับผิดชอบเยอะขึ้น หัวหน้าเผ่าบอกว่าเจอหอยเชอรี่ลูกเริ่ม หน่วยบักใหญ่หน่วยบักใหญ่นึงก็คือลูกเริ่มเลยอะไรประมาณนี้ครับ หน่วยก็คือลูก บักใหญ่ก็คือใหญ่มาก หน่วยบักใหญ่นึงลูกเริ่มเลย ภาษาอีสานครับพี่น้อง
มันปลาไหลดีใช่ไหมเนี่ย
เผื่อมีปลาไหลนะใครที่ชอบกินนี่จะรู้ว่าปลาไหลมันอร่อยมากครับเมื่อวานได้กินต้มเปรตนะหัวหน้าเผ่า บักย่างแซ่บ อะไรหัวหน้าเผ่า
เรามาดูกันไม่รู้อะไรมันยึกยึกไม่รู้ ปลาหรือเป็น
เพิ่งใส่นะครับไม่ถึง10หลังนะแล้วก็เดินกลับมานี่
อีกช่อน
โอ้ยพี่น้อง
ครับงานนี้พี่น้อง
ใสสวย นี
แจ๋ว่
ใสสวยพี่น้องใสสวย
เพิ่งใส่ไปเมื่อกี้ไงนี่
นี่ใส่ไปพอถึง10หลังเลยก็ยางวนมา
เอา ไม่ต้องปวดหัวเนาะ ยังคนละนุ
ครับผมเราก็มาถึงแหลมสุดท้ายแล้ว นี่เราก็จะใส่แค่ ไม้ตรงเบิงคือเวิงพะนะเขาจะเอิ่นว่าอย่างวะภาษาไทย เวิงนี้ครับ เวิงนี้เราก็จะพอแล้วพอเบ็ดเราเหลือแค่สี่เส้น สี่หลัง นะครับ ได้ช่อนมาตัวเดี๋ยว ไซส์นี้ก็เริ่มสวยแล้วฮะเริ่มเท่าแขนเท่าอะไรแล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีว่ามันจะ จวดจัดแค่ไหนตอนที่เราลงมาดูเบ็ด หัวหน้าเผ่าครับ เราใส่ไว้นานประมาณเท่าไหร่ครับกว่าจะลงมาดูอีกรอบนึง
ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงใช่ไหมครับ หัวหน้าเผ่าบอกว่า ผูกไว้ประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็ จะลงมาดูเบ็ดนะครับอีกรอบเดี๋ยวไปดูกันตอนนั้นว่าตอนที่เรา ลงมาเก็บเบ็ดมาดูนะครับว่ามันจะจวดจัดแค่ไหนพี่น้อง ซีโร่ เอาครับพี่น้องได้เวลาไปยามเบ็ดกันแล้วเป็นไงครับนายพรานหนาหมานหรือเปล่า
เอาถุงน้ำเยอะ
<laughs>
ไม่คือเลยครับ
ไม่คือครับไม่คือ นี่ครับได้ปลาโดน้อยมาตัวหนึ่งเอาไปต้ม ทำกับข้าวให้ หมาน้อยที่บ้าน เดี๋ยวผมตาม หัวหน้าเผ่าไปก่อนครับ งานออกงานนั่นคือปีนเผาเป็นสันจ้ะ มันแมนหรอบ่ ดูครับหลังแรก
ใช้น้ำปลาผักตบ
ยังเฉยๆอยู่ครับ
ก็เป็นยึดลังนี่เลยเนาะ
หลังนี้รอบที่แล้วถูกไปตัวหนึ่งนะครับมาดูรอบนี้ว่า คือหรือเปล่า
ยังคือเก่าอ่ะสายเบ็ดยังคือเก่าอยู่
สายเบ็ดยังคือเก่าครับหัวหน้าเผ่าบอก
เยอะ
ที่เดียว
เอา
<laughs>
วะ
ว่าดี
นี่มีแม่แรงมาด้วยนะครับรอบนี้ก็เลยจะไม่หมันเท่าไหร่ ปกตินี่ไปทำอะไรจะหมันกว่าชาวบ้านครับ รอบนี้หัวหน้าเผ่าบอกว่าเป็นแม่แรง
เขาใส่ไปใส่วะ มองได้วะ โอ้หนังเดือดเรื่องนี้ ดิสายเย็บจริงๆบอกไปเรื่อง
มันก็ย่อน มันก็ลอยๆบ้างจี
มันหลอนมั้
อุ้ย เหมือนเดิม
พูดจี แล้วจะอุ้ยทำไม
มันเป็นแต่ ย้ำขึ้นมันเป็นแต่คืออยู่จังจี เนาะ
น้อยวะ
อ้าว
โอ้
แก้ว เอาโชว์กันโชว์กัน แก้ว เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเรา จะ ไปเก็บเบ็ดกันแล้วนะตอนนี้จะ 4:30แล้วเพราะเดี๋ยวนี้มันมืดไป แต่ก่อนถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยทุ่มจะทุ่มเนี่ยไม่มืดนะเดี๋ยวนี้6 โมงเย็นตะวันตกดินแล้ว หลังแรกที่เราเก็บขึ้นมาไม่มีอะไรไฟติ้งครับ หลังที่สองก็ยังอยู่คือเก่า ไม่มีอะไรไฟติ้งเหมือนกัน เหยื่อยังโคโลคือเก่าอยู่นะครับ มันช่วงแรกมันคือทรงมันแท้ๆ
เอ้า
โอ้ นี่
มันคือบดดึงไม่กัน
เอาอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องผสมกันไซส์ก็โอเคอยู่นะครับ นึกว่าจะไม่มีปลา ก็มีอยู่
คือดึงวะ
ใช่หรือเปล่าครับเสียงหางน้ำตีดังกระแลบหมด
เมียนบ่
คือดังตะแลบอยู่ไม่ไล่ไปดีๆเนี่ย
คุยไปอยากเอามีดจกเลย
มันมีใส่อยู่บ่ใส่หน่อยๆ นี่บ่
เห็นหายไป
นั่นโอ้ยใสสวย แก้วแนวนี้ ใสสวยอีกแล้วครับ
กินน้ำมันเลี้ยงนี่ดีวะ
นี่มาดูผลงานปลารวมของเราวันนี้เนาะ หัวหน้าเผ่าเทไว้ดูนะครับ โอ้ยเป็นไงครับ ใส่ปลา มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน <laughs> นี่ ตอนนี้ก็เริ่มก่อไฟนะครับ เพื่อที่จะ เอาปลามาต้ม นี่เชฟเรา กำลังชำแหละปลา ช่อนใหญ่ นี่นะครับพี่น้อง แล้วก็นี่ต้ม หอย ไปในหม้อไหน หอยเชอรี่2หม้อเลย ต้มเสร็จแล้วก็จะไปแกะออกนะครับแกะแล้วก็จะไปย่าง หอยดูแก้ว นี่นะครับตอนนี้ ปลาเราเตรียมพร้อมไว้แล้ว
เดี๋ยวเราจะต้มยำ
นี่ หม้อกำลังเดือด
ไปดูหอยเรา
หอยเราก็คือ
ยังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้แกะครับนี่ต้มเสร็จละ ก็เดี๋ยวเราจะแกะนะครับแกะแล้วก็ล้างแล้วก็รอเอาตาออกอะไรออกใช่ไหม ก็ไปย่างอีกทีนึง พิถีพิถันครับมื้อนี้ดู sunset ครับ sunset ที่จังหวัดตาก ตะวันกำลังจะตกดินบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเรานะพี่น้อง ใครที่อยู่ทางไกลถ้ามีโอกาสเข้ามาดูคลิปนี้ก็คิดถึงบ้านก็ สู้ๆนะครับ
สวยครับสวย
แก้ว นี่ครับพี่น้องเมื่อกี้เรานั่งแกะหอยกันเป็นชั่วโมงเลยนะ
พี่
แกะเสร็จแล้วแล้วก็เอาตาเอาขี้ออก มาดูทีเด็ดครับพี่น้อง นี่
แต่ด้วยจำมั่มจำมั่มเลย
แก้วแนวนี้ กำลังเดือดนะครับเราจะย่างไปเรื่อยๆนะครับให้มันหอมๆ นี่ก็จะล้าง แล้วก็จะไปเสียบไม้ย่างอีกทีหนึ่ง แก้วบ่หัวหน้า
แก้ว
แก้วแนวนี้
แก้วแก้ว
แก้ว
นี่ตัวนี้แหละ
นี่ ครับผมเมนูวันนี้
เออบางคนก็ว่าเปรี้ยวบางคนก็ว่าหวานบางคนก็ว่า
เสร็จเรียบร้อย
แต่ว่ามันก็สุดมันก็เท่าเดิมแหละมันปั่นทีไรมันก็ได้
มีสาวสวยมาย่างหอยให้กินด้วยนะฮะ
ทุกคนไม่ได้หรอก
ก็ไปเติมเอามั่งนิดๆหน่อยๆแต่ตามแล้วแต่ใคร
นี่ฮะมีสาวสองคนนะขึ้นมาย่างหอยให้กิน
กินเค็มกินอะไรนี่
นี่ครับเจ้าของน้ำจิ้มสูตรเด็ด เสียบเด้บายเจ๊ฝน บายน้ำฝน เดี๋ยว วันนี้หัวหน้าเผ่าเราเหนื่อยทั้งวันเลยจะให้หัวหน้าเผ่าพิมพ์ก่อนนะครับผม
ตามมานะ ตามมานะ
อะไรครับผม
หัวหน้าเผ่าลอง
ที่เด็ดที่เด็ดเลย
ชิมให้ดูนะครับ
น้ำใจบอล
เสียงเคี้ยวนี่แบบกึบกึบกึบ
อือหือนี่หอยกรอบอ่ะ
เหนียว
เหนียว
มันเย็นนะ
อะไรครับทำไมอะไรนั่งกินคนเดียวครับ
เหรอ
กรอบ
นี่ครับวันนี้เราก็เหนื่อยหามาทั้งวันนะก็เดี๋ยวเรา
บัวห้องย่างนะมันเย็นมันเย็นมันเลยเหนียว
จะกินข้าวกันครับผม
ไม่พี่ต้องเอาเตาขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ปิ้ง
ต้อง
เอ
ปิ้งเลยไหม
แล้วกินเลยอย่างนี้
อเออ
เอาเลย
อืมหนูว่างั้นก็ได้
ทำนี่ ยกขึ้นมา
โอ้มันย่างจะซุกเบื่อละ
เออ เอาพอก่อน
อ๋อเหรอ
ไม่ทันแล้วเหรอ
อืม
เอาละ
หรือว่าย่างทีไรนี่เนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอากินเหนียวเหนียวนี่แหละ
มากินหน่อยก็มีคือบอกคือบอก
นี่ครับวัตถุดิบที่เราไปหามาทั้งวันครับ
โอ้มันก็โยนไปทั่วเทียบแท้หมวกนะ
ไทย
เพื่อนผ่าขี้ริ้วเล่นนะ
โอ้ยกันโยนอยู่ถึงไอ้นี่อยู่ดอกเดียว
แก้ว
เป็นไง
บ่ได้โยนลงใต้ราง
very good
อืม
หาเลือก
มันได้นี่ไหมโคเลโคเลไหม
โคเลโคเล
โคเลยแล้ว
เอาโคเลแล้ว
หาสั่งซื้อก็ได้นะครับที่หมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์
โอเรนี่ภาษาอะไรวะ
ไม่มีส่งออกนะมันต้องมาซื้อที่หมู่บ้านอย่างเดียว
ภาษาอะไร
ไม่มีส่ง
สั่งได้นะฮะเบอร์โทร191
ยายสั่งน้ำจิ้มนี่บอก
มาใจแล้ว
สั่งรถฉุกเฉิน
สั่งแล้ว ต้องบอกว่า
นี่ อาหารเรา
โอ้มันบกมันกรอบปะเนี่ย
ให้ลองกินอย่างนี้
บออ่อนตรงมาซิมจากหัว
อืมโอเค อืม
นี่ไอ้หอมมาใคร
นี่นี่นี่ที่เด็ดเลยนะ
อร่อย
คนละเจ๊
แบบเด็ด
แกก็เลยอันนี้นุ่มแน่
กินคือแบบอันนั้นนะ
ไป
อีสาน
อะไรยัง
แซ่บบ่ฮะ
อีสานบ้านสวบ
ล้างมาหลายรอบแล้ว อัน
อ่ะลืมมานั่งเลย
เนี่ยขึ้นไปนั่งเท่งดีกว่า
อ๋อตกใจด้วยอาจจะขึ้นว่าอะไร
เดี๋ยวไอไปนั่งเองด้วย
เออไอไปนั่งเอง แต่พ่อเขาก็บอกกลางๆนะนี่แหละประมาณเนี้ยแต่ว่าใครอยากถ้าใครไม่ชอบรสนี้ก็ไปปรุงเอาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยหมายว่าถ้าเราขายอะทำกลางๆไว้
ถ้า ชอบแบบ ชอบ ชอบเปรี้ยวก็ต้องเติม
เออมันให้เฮ็ดให้ถือทุกคนมันบ่ได้ดอกมึงเห็นบ่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย บางนึงตักน้ำตาล3-4ช้อน กูใส่แค่นิดเดียว
พี่ตรงไทย
กินน้ำกันบ่ได้
ไทยแล้ว
นั่นบ่ล่ะ
ขายไปอยู่
อย่างไรมันก็ต้องบีบมะนาว
อย่า
อะไรเงี้ยเนาะมันจะได้ไม่
พูดตามเขา
เอาแม่หัวโอ้ย
ให้เขาพักผ่อนนะ
อ๋อ
มือมันอิ่มเขา
พักผ่อนพักผ่อนเนี่ยก็ดี <laughs> เรียกต้อนรับภาษา
กินกันอร่อยอร่อยนะครับ
ค่าไฟเรา 177 บาท 178 อุ้ย
เริ่มอิ่มกันแล้ว ต้มปลาขอ
เราไม่ได้ใช้แอร์ไง
หอยย่าง
เอ้ยน้ำฝนเหลือหัววิพิโรได้กินกับข้าว
ของเรา 280กว่าบาท เนาะ
ก็เดี๋ยว
นี่มากินช่วยเรา
ของแม่ 300
คลิปนี้ก็
โอ้ยไม่เป็นไรเราแบ่งไว้ที่บ้านแล้วสองตัวนู่น
ประมาณนี้ครับ ผู้บ่าวไทยบ้านไปหากิน
ได้มันตั้ง5-6 ตัว
เสียบนะเสียบ ขี่หมานเข้ากล้องหน่อยลูก
ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะโอ้โหได้เผากันเลย
ตาเอ๋ รอเลย
เก๊กหล่อแล้วลูกหล่อไง
นี่